ไป สวัสดีพี่น้องที่ล่ะ
สวัสดีครับ
ช่องสาไอ้ อย่างก็สารพัดเรื่องเล่า
ช่องสารพัดเรื่องเล่าครับ
มื้อนี้มาเฮ็ดหยังเนี่ย
มา มาเอานิ่มครับ
มาเข้าป่าแม่นบ่เจอมีมันบ่มาไป ให้เข้าไปเบิ่งย่างเข้าไป อ่ะเจอมีมพี่น้อง ในป่าป่าหนามฉีเฮ็ดซ้ำ ใส่ละไฟ
นี่นี่นี่
พี่น้องหางมันน่ะเห็นปะ ดำดำหุ่นน่ะ เอาไม่ยากหรอก เดี๋ยว นี่ เอาครบ จุดไฟซะก่อนนี่ฮะ นะ เอาวางไว้หมองใดก่อน พานไผ่ว่าบ่กล้าเอาท่านย่านตอดว่าท่าน <laughs> มาพานจอมเมียงท่านสัน พานจอมจัดเอง โอ้โห อ่า ได้การแล้วพี่น้อง เอามาสูงสูงเข้าไป พานไผ่ เอาวันมันไปทางไหนฮะ โอ้ยมาติดตัวเนี่ยคบไฟนี่ เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<coughs> เว้ย
คบไฟไหมก่อนพานไผ่ ถ้าบ่ติดนี่แย่ได้เนี่ย เจอได้เนี่ยพานไผ่เอา เจอนิ่มล่ำละ เอา
<coughs> โว้ย
เป็นยัง
ว้าตะกอนนี่พูดพูดละ โอ้ปิ๊บแล้วดูดให้เขตดูบุหรี่แล้วก็พูดพูดละ
บ่ พูดพูดใส่เลยดิ
นะ
มีดที่ใส่ฮะมีด
นี่นี่นี่
ออกไกลๆนะจักหน่อยอ่าห่างๆมุมเอา
หาง
ต้อง
หางปลาก่อน
อืมต้องทางตาก่อนพี่น้อง
เป่ายังไงนะพูดพูดอ่ะ
เอ้า มดติดเนาะอืม ต้องทาง ออกออกมายังไง
ฮะ ฮะ
ฮะ
ตื่นตื่นตื่น
ฮะ
ตื่น
ตื่นยัง
<laughs> ยัง
มันมีอย่าง น้ำที่แห้งมันต้องทางดี
ตัดแมงเอารถเหรอ
โอ้ อันนี้ก็บ่ติด ตะครบอ่ะ อืม
ดูนช้าเป่าใส่รถไป ดูนช้า
เอาเอาเอาอย่าไปเว้าใส่คลิปเด้อ เว้าอยู่บ่ล่ะ
หมอ
ถ่ายอยู่บ่เนี่ย
พาอยู่นะ เอาเด้อเอาเด้อ เดี๋ยวซ่องโดนแบนอีกละ
อืม
มาเด้อครับมาเด้อครับ
โอ้คบไฟบ่ติดเว้ย
เฮ้ยลองมึงดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือบ่ติดวะ
หญ้ามันเปียก
ยังซี่กันไปเอาพึ่งพึ่งล่ำตายด้วยเนี่ย
อืม
สูงสูง เนาะไผ่เนาะ
อืม ตกต้นไม้ตายอีกแล้ว
ตายเนี่ย ควันเสียกมังพี่อีก เออยังซี่ได้ไหม เออ เอา
เออตอด
ทายวะทายวะเนาะ
ทายอยู่ทายอยู่
เอานี่ โอ้ควันดีแล้วล้มควันบุญอ่ะ โอ้ยบุญอ่ะ เป็นไดประเทศไหน คัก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  ไปไปไป เมาวะเมาวะ เอ้ย กินควันอ่ะ
พุ่นเราพุ่นเราพุ่นน้องพี่น้อง
ฮะ
แล้ว ยอไปแล้วนะ
เฮ้ยเอา มาเอาถือถือถือนี่นะ นะยับออกไปยังไงแล้วก็ซูมมา นิ่มห้างวะ
บอกโอ้หนูเบื้องน้ำเด้อ
น้ำหัวใหญ่ปะ
ไงล่ะ
มีแต่น้ำขี้แหดพี่น้อง ไปที่เขาไปยากเนี่ย
โดนมิมถอดเหล็กในตายแล้ว
อืม อืม ใต้นี่ก็ขี้แหดน้อย
งานงงงานบ่เฮ็ดแล้วเอานิ่มเด้อ
อืม เอามาเมีย ครบมาทั้งพี่เมีย
ซูมอยู่ ซูมอยู่
ครบครบครบ อืมซูมเข้าไปหาหางมิมดู
ฮะ โอ้ย โอ้ย ซูมไปอยู่
ไปหัวหน้ามิม
ฮะ
ไปหัวหน้ามิม
เอาไปถูถูหลังมันน่ะ ถูถูแล้วก็แล่นหนีอะฮะ
ดับแล้วตัวนี้ นี่ดับแล้วตัวนี้ เที่ยง
<laughs>
ดับแล้ววะเนี่ยไฟ
นั่น
จุดไหมจุดไหม มีลำเขาดิ เฮ้ยมันดับหรอ เอาอีกเอาอีกจุดอีก
โอ้หกวินาทีแล้ว หกวิแล้ว
หกวิหรือหกนาที
หกวิ
หกวิ
อืม โอ้โห ควนโคตรหลายอ่ะ
จุดจัดเลยวะเนี่ย ไปท้ายทั้งพุ่นก็ได้รถไฟอ้อมไปท้ายทั้งพุ่นไป
เดี๋ยว stop stop
ฟังทั้งพุ่นอ่ะ โอ้
เอาเอาเอา
ลายจริงครับลายพี่น้อง อืม อืม
อันนี้คนมาลักผึ่งผมเด้อ
เฮ้ย
<laughs> คนมาลักผึ่ง
บ้าดิ คนรักพึ่งวะดิ
อืม
คนรักพึ่งวะดิ
อืม ภาษาไทยนี่เขาเอื้อนว่าผึ่งได้ภาษาอีสานเขาเรียกว่านิ่มได้นะ
ผมไปคืออย่าหน่อยเนี่ย เดี๋ยวเอาอีกก่อน ก็ได้ดอก โอ้แต่มันนี่ห่างแล้วเนาะไผ่เนาะ
ฮะ
มันนี่ห่างดิ
โอ้ทายปวดมือละ
โอ้ตายไปตัว
ให้ผู้ชมทางบ้านเบิ่งเด้อ
อืม
ถู
อืม
ถู
ไหน
อีกฝั่งหนึงมีป่ะ
ฟังนั่นมีบ่
มี
มีมิมอ่ะ
เออเออ
แม่มิมอ่ะ
มีมี ตัดกิ่งมันลงรถไป
อืม
แล้วก็เล่นหนี
มันเอายากเนี่ยนะไผ่
ฮะ
มันเอายาก โอ้ยยิ้มห่างห่างห่างแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หืม
มันยึดตอดผมเนี่ย
บ้าเลย มันตอดมึงเลยเนี่ย
ผมยืนอยู่นี่เนาะ
อุ้ย อืม
พี่น้องพี่น้องโอ้พึ่งพึ่งแตกครับพึ่งแตก โอ้พี่น้องพี่น้องถอยก่อนพี่น้อง ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยถอยถอยมาดิ
ถอยถอยถอยพึ่งแตก
พี่น้องถอยมาดิ
ถอยถอยพี่น้องถอยก่อนถอยก่อน โอ้หลายหลายพี่น้อง อ้ามันยึดตอดด้วยนะ พี่น้องพี่น้องเอาเบิ่ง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 
นี่มึงนี่
เอ้ย
ห้างกับห้างแล้วเนาะไผ่เนาะ
อืม
ได้ซ้ำนี่แหละโอ้ยหัวน้ำหวานกับบ่มี
นี่
นี่ปะ
นี่
โอ้หวานปะ
ยังไม่ทันเสียบ
อืม
ยังไม่ทันกิน
โอ้มันมีอยู่ดีเนี่ยมีน้อยเดียวนึง
เนาะ
อืม
เดี๋ยวเอามือเดี๋ยวเอานี่ลองดู
อืม บ่มีเลย โอ้ย เบิ่งพี่น้อง
<laughs> ตัวกันด้วยนะ
น้ำหวานบ่มี
ตัวกันด้วยนะ
เออมิมห้างโอ้ยห้าขวบมึงไง บ่ไหวแล้วเอาพี่น้อง ซ้ำนี่แหละคลิปเนี่ย โอ้ยพอได้อันให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะก่อนที่จากก่อนที่ลาก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์อ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย มิมห้างสรุปแล้วฮะมื้อนี้ขอตัวกันครับสวัสดีครับ